สวัสดีครับ Bunyat Khamprapa เสนอ ภาพเก่าคนอาบน้ำในคลองระหว่างปีพุทธศักราช 2493 ถึง 2515 คลองคือทางน้ำหรือลำน้ำที่เกิดขึ้นเองหรือขุดเชื่อมกับแม่น้ำหรือทะเล ทางน้ำหรือลำน้ำขนาดต่างๆจะเรียกรวมกันว่าแม่น้ำคูคลอง โดยแม่น้ำเป็นลำน้ำที่มีขนาดใหญ่มากส่วนคลองและคูมีขนาดเล็กรองลงมาตามลำดับ ไปดูภาพเก่าคนอาบน้ำในคลองระหว่างปีพุทธศักราช 2493 ถึง 2515 กันครับ ภาพที่ 1 คุณแม่จับลูกน้อยอาบน้ำบริเวณบันไดหน้าบ้านเมื่อปีพ.ศ. 2493 ภาพที่ 2 หลังจากจัดของขายที่เพิงริมคลองข้างบ้านเรียบร้อยแล้วช่วงที่ยังไม่มีลูกค้าแม่ค้าก็ใส่ผ้าถุงกระโจมอกยิ้มแป้นเดินลงบันไดริมคลองหน้าบ้านมาอาบน้ำเมื่อปีพ.ศ. 2497 ภาพที่ 3 ผู้หญิงวัยกลางคนกำลังอาบน้ำในคลองอย่างมีความสุขมีอยู่ช่วงหนึ่งเขายืนมองช่างภาพด้วยความสงสัยว่าถ่ายรูปเขาทำไมที่พระนครเมื่อปีพ.ศ. 2503 ภาพที่ 4 ภรรยากำลังนั่งซักผ้าที่ชานบันไดริมคลองหน้าบ้านโดยมีลูกชายกำลังก้มตักน้ำและสามีกำลังอาบน้ำในคลองด้านหน้าที่พระนครเมื่อปีพ.ศ. 2503 ภาพที่ 5 เด็กหญิงสองพี่น้องอาบน้ำริมบันไดที่ยื่นลงไปในคลองหน้าบ้านโดยผู้พี่กำลังช่วยน้องอาบน้ำที่พระนครเมื่อปีพ.ศ. 2503 ภาพที่ 6 บรรยากาศวิถีชีวิตริมคลอง มีแม่ค้าพายเรือมาขายของ สองสามีภรรยากำลังก้มซักผ้าและอาบน้ำริมคลอง หน้าบันไดบ้านที่พระนครเมื่อปีพ.ศ. 2504 ภาพที่ 7 บรรยากาศริมคลอง หญิงสาวนั่งบนสะพานไม้ข้ามคลองที่น้ำไหลผ่าน เธอนุ่งผ้าถุงกระโจมอก ยิ้มอาบน้ำอย่างมีความสุข เมื่อปีพ.ศ. 2510 ภาพที่ 8 แม่นุ่งผ้าถุงกระโจมอก ตักน้ำริมคลองใส่ปี๊บ โดยตั้งปี๊บไว้บนชานบันไดบ้าน บันไดบ้านยื่นลงไปในคลอง เธอให้ลูกนอนบนตัก แล้วตักน้ำในปี๊บสระผม และอาบน้ำให้ลูก เมื่อปีพ.ศ. 2515 ภาพที่ 9 เด็กหญิงยืนอาบน้ำริมคลองหน้าบันไดบ้าน เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง มีโอ่งตั้งอยู่บนชานบ้าน เธอหันหลังให้กล้อง และหันหน้ามามองช่วงที่ช่างภาพถ่ายรูปที่บ้านริมคลองบางกอก เมื่อปีพ.ศ. 2515 ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ